สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะวันนี้นะคะจะมาสรุปเลขนะคะ ว่ามีสำนักใดเขาแน่นะคะเนาะ นะคะตามที่นกได้เปิดเบิ่งแล้วมีประมาณ7สำนักนะคะ มีสำนักใดแน่ไปตามน้ำกันนะคะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกน้ำแน่เด้อค่ะเนาะสำหรับตัวเลขก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ แล้วนกก็สิมาสรุปให้นะคะ ว่างวดนี้ 16 ตุลาคมนี้ สำนักใดเขาแน่นะคะเนาะเพื่อที่เราจะไปตามเน้นๆให้ในงวด 1 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มที่สำนักแรกกันเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยฟันแม่นนะคะงวดวันที่ 16 ตุลาคมงวดที่แล้วนะคะ แม่น้อยให้ถูกเนาะค่ะเนาะ27นะคะ ให้ตรงๆเลย 27 นะคะเนาะแต่ว่าตัวเน้นแม่น้อยนี่คือ69ค่ะ เป็นเลขฝันเนาะค่ะเนาะจะตามต่อในงวด1พฤศจิกายนนะคะ แม่น้อยก็เว้าดีใจดีนะคะเนาะ แบ่งปันแนวทาง FC ถือบ่ถือก็บ่เป็นหยังนะคะ ค่ะมาตามมาแม่นปูน้องหานค่ะ ปูน้องหานให้นกมานี่4งวดละค่ะ ที่เขาติดต่อกันนะคะงวดนี้เป็นงวดที่4นะคะเนาะให้827งวดเมื่อหันก็ให้38ตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ให้64 54 86ค่ะ นะคะ เนาะสำหรับปูน้องหานค่ะ ก็เป็นหนึ่งอีกแนวทางนะคะ ก็เป็นเลขฝันเลขนิมิตคือกันค่ะ ค่ะตามมาแม่น เลขวิ่งเงินล้านนะคะ 16 ตุลาคม 2564 นะคะ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้เป็นงวดที่ 2 นะคะ งวดที่แล้วให้1ตัวเดียวนะคะ งวดนี้นะคะ งวดที่ 2 ให้ 2 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าจะเน้นที่ล่างเนาะ งวดนี้ขึ้นบนอีกแล้วค่ะ นะคะเนาะกะเบิ่งไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะคะ อันนี้ครูบาบ้านโนนนะคะ เป็นสูตรคำนวณนะคะ ครูบาบ้านโนนนี่เป็นสูตรคำนวณนะคะ เนาะ ให้เขาสองงวดติดแล้วค่ะงวดที่แล้วให้8338เนาะค่ะเนาะ ค่ะ วันนี้ให้เน้นที่70นะคะ72 74 75นะคะก็ถือว่าเขาเนาะค่ะเนาะ นะคะสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ตามต่อในงวดวันที่1เด้อจ้ะ ค่ะปูหลมโพโอ้ท่านผู้ชมปูหลมโพนี่เด็ดอีหลีค่ะ เนาะให้เขาทุกงวดนะคะ ตั้งแต่ที่นกไปตามประมาณ6-7งวดแล้วค่ะ เขาทุกงวดค่ะ เนาะมีหลุดแค่งวดเดียวงวด75นะคะ เพิ่นจับคู่ให้บ่ถือแต่ว่าเลขเด่นเลขติดเพิ่นเนี่ย3ตัวเนี่ยน่ะเขาทุกงวดค่ะเนาะแต่เพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกนะคะ ของปูลมโพนี่เฉพาะบนอย่างเดียวค่ะบ่เกี่ยวกับล่าง บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาก็ให้ 6 7 8 นะคะ เป็นเด่นนะคะ จับคู่ให้มีตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นมี 4 คู่ ให้ 16 26 27 28 ค่ะ สำหรับตัวเด่นนะคะนี่เนาะ ค่ะ จับคู่ให้ก็มี 07 17 27 97 08 นะคะ 28 38 98 เนาะค่ะเนาะ ให้ทีละประมาณ 7 ถึง 10 คู่นะคะ 2 4 6 8 10 นะคะ 7 ถึง 10 คู่ค่ะ บนอย่างเดียวของปู่หล่มโพนี่กลับตัวนำนะคะ ตีแต่ว่าบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ เนาะ สำหรับปู่หล่มโพนี่เข้าทุกงวดเด็ดอีหลีค่ะ แต่ว่าเลือกซื้อเอาเด้อค่ะ เนาะ มาเซียนติ่งค่ะ เซียนติ่งจังหวัดอุดรนะคะ ให้เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เซียนติ่งอุดรเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วให้เลขวิ่งเข้าทั้งบนและล่างนะคะ ให้ 784 ค่ะ ก็เข้า 7 กับ 8 นะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับเซียนติ่ง แต่ว่างวดนี้เซียนติ่งจับคู่ให้บ่ถูกค่ะ ให้ 84 กับ 74 นะคะ ค่ะ ตามมาแม่นวัดป่าวังคำชน วัดป่าคำชนนะคะ อยู่อุดรธานี หรือว่าคำชะโนด 2 นะคะเนาะ พ่อจำเพิ่นบอกนะคะ 724 กับ 725 เอาไปเน้นๆ เลยนะคะ พ่อจำอยู่วังคำชนอยู่ หรือว่าเรียกกันว่าคำชะโนด 2 นะคะ อยู่อำเภอบ้านดุงคือกันนะคะเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ ได้ยินข่าวมาถ้างวดนี้ตัดเลนนะคะ ก็จะเป็นงวดที่ 3 แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งไปตามงวดนี้งวดแรกนะคะเนาะ ก็ไกลพอสมควรอยู่นะคะ อำเภอบ้านดุงเนาะค่ะเนาะ วัดป่าวังคำชน หรือว่าคำชะโนด 2 นะคะ ก็มีเรื่องลี้ลับเอียงต่างๆ นานาหลายนะคะ อยู่หั้นนะคะท่านผู้ชม เป็นตาไปคือหยังนี่ค่ะ ไปไหว้ขอพรปู่กับย่านะคะ เนาะ เบิดละค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้วัดป่าวังคำชน เซียนติ่งก็น่าติดตามนะคะ เลขวิ่งเข้าตลอดนะคะ งวดนี้งวดที่ 10 งวดที่ 11 ละค่ะ ปู่หล่มโพที่เด็ดเลยนะคะท่านผู้ชม ที่เด็ดเลย เข้าทุกงวดนี้นกสุดยอด นกนับถืออีหลีค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ ของปู่หล่มโพ เป็นเลขสูตรคำนวณเฉพาะบนไม่เกี่ยวกับล่างค่ะ เลขติดอันนี้บ่มีพลาดนะคะ ลองไปซื้อเบิ่ง แล้วปู่หล่มโพนี่จะจับคู่เข้าให้เข้าทุกงวดพร้อมนะคะ ครูบาบ้านโนนก็เข้าสองงวดติดละค่ะ เลขวิ่งเงินล้านก็สองงวดติดละค่ะ นะคะ ปู่หนองหานสี่งวดติดแล้วนะคะ แม่น้อยเพิ่งเข้างวดนี้งวดแรกนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ผู้ใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ตามที่ได้สรุปเนาะค่ะเนาะมีทั้งหมด 7 สำนักค่ะ มีทั้งหมด 7 สำนักนะคะที่เขานะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะเนาะเราก็จะไปตามต่อกันในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะเนาะสำหรับตัวเลขนกนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดนะคะเนาะ พิจารณาไตร่ตรองเบิ่งดีๆเด้อค่ะเนาะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปนะคะ และแต่ละงวดนกก็ตามหลายสำนักคือกันเพราะว่าเพื่อที่จะมาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะ ถ้ามักแล้วก็ตรงกับใจท่านผู้ชมก็จังซื้อเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกน้ำเด้อค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปเด็ดๆใหม่ๆนะคะแห่งกดไลค์แห่งเด้งขึ้นดีนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะ กะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะเนาะกะให้ท่านผู้ชมลำๆรวยๆเด้อค่ะมันๆเป็นน้ำกันนกก็จักสิเว้าอีหยังเนาะค่ะเนาะตื่นเต้นค่ะ <laughs> โดนๆเทื่อสิเว้าเห็นหน้าเจ้าของเนาะค่ะเนาะค่ะ อากาศก็เย็นๆค่ะ ช่วงนี้พายุเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมลำๆรวยๆมันๆถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะ ให้ถือรางวัลที่หนึ่งกันทุกคู่ทุกคนนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ